สวัสดีค่ะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ คือ ป้าเพชรซี่ก็ เมื่อวานหวยออกเนาะ จำคลิปนั้นได้ไหมคะที่ว่าป้าเพชรซี่ไปกินข้าวคนเดียวนะคะ ไปกินข้าวคนเดียวแล้วแบบไปนั่งไปรีวิวแถว White Sand Beach ให้ดูนะคะ แล้วก็มีน้องก็มาขายลอตเตอรี่นะคะแฟนทางบ้าน มีน้องก็มาขายลอตเตอรี่ให้แล้วก็มีอยู่3ชุดนะคะก็มีอยู่3ชุดชุดละ3ใบค่ะ ป้าเพชรซี่ก็ซื้อไปชุดหนึ่ง แล้วทีเนี้ย พี่อีกคนที่ก็มากับแฟนฝรั่งเหมือนกันเขาก็ซื้อไปอีกชุดหนึ่งแล้วมาเหลือชุดหนึ่ง ทีเนี้ย แบบ ในความรู้สึกของป้าเพชรซี่เหมือนมีอะไรบอกป้าเพชรซี่ว่า ให้ซื้อไว้ ป้าเพชรซี่ก็นึกในใจอยู่ว่าถ้าเกิดพี่คนนั้นน่ะเขาไม่เอาเลขเนี้ยป้าเพชรซี่เอาแน่นอนนะคะก็คือ23นะคะแฟนทางบ้าน ก็สรุปพี่คนนั้นเขาไม่เอา23ค่ะ เขาเอาอีกเลขหนึ่งรู้สึกจะเป็น774 74อะไรนี่แหละค่ะ แล้วป้าเพชรซี่ก็เอา77มาเพราะมันมีอยู่3ใบนะแล้วก็23ทีนี้ก็ชอบอยู่23แต่น้องเขาขายแบบว่า3ใบ3ใบอ่ะ อันนี้ก็อยู่บริเวณหน้า เนี่ยค่ะเดี๋ยวป้าเพชรซี่ให้ดูวิวก่อนเนาะเดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะคะเดี๋ยวป้าเพชรซี่ให้ดูวิวก็ตอนนี้เหมือนลมกลับมาอีกแล้วค่ะเหมือนลมมันนั่นไป 2-3 วัน ตอนนี้ลมมันก็กลับมาอีกแล้ว เหมือนคนที่เขาขายชุดขายอะไรนะเขาบอกว่าลมมันก็จะหายแล้วก็จะมา แต่ถ้าจะนิ่งจริงๆคือเดือนกุมภาจะไม่ค่อยมีลมนะคะ คือมันยังอยู่ในหน้าหนาวเนาะ พอมันยังอยู่ในหน้าหนาวนะบางวันมันก็มีลมบางวันมันก็ไม่มี อันนี้เวลาลมมานะคะก็เหมือนเดิมนะคะแฟนทางบ้านน้ำมันจะขึ้นมาค่ะ เนี่ยน้ำมันจะขึ้นมาเราก็จะไม่เห็นโขดหินนะคะ เราจะไม่เห็นโขดหินเลย เนี่ยนี่คือน้ำมันขึ้นกับปกติเนาะเวลาป้าเพชรซี่มารีวิวตรงนี้จะเห็นหินเต็มเลยนะคะ แต่ก็ยังมีคนไปเล่นน้ำเพราะน้ำมันอุ่นค่ะน้ำมันไม่เย็นไม่เหมือนสระว่ายน้ำสระว่ายน้ำน้ำจะเย็นมาก นี่ค่ะน้ำมันขึ้นค่ะพอลมมาปุ๊บน้ำมันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะคะขึ้นเยอะอ่ะ เนี่ย ขึ้นเยอะเลยนะคะมองไม่เห็นโขดหินหรือปกติเราจะเห็นหินเนาะและบันไดนี่มันก็จะลงไปเนี่ยนะคะก็ลึกเหมือนกันนะคะแต่นี่น้ำมันขึ้นค่ะตั้งแต่เช้าเลยลุงคริสก็บอกอาจจะเป็นช่วงเช้าหรือเปล่าไม่ใช่นะคะ ปกติตอนนี้น้ำมันต้องลงแล้วนะคะ จะเห็นโขดหินไปนู่นเลยนะคะจะเห็นบันไดลงไปนู่นนะคะ อันนี้ไม่มีเลย เนี่ยค่ะ นี่คือน้ำมันแบบว่าแรงมากเลยนะคะ ก็โอเคเราไปหาที่คุยกันค่ะลมก็แรงค่ะลมมันมาพอลมมันมาแล้วทีนี้น้ำมันจะขึ้นมันเหมือนพัดลมมา แต่ก็ไม่หนักก็ภาวนาไม่ให้หนักเหมือนตอนที่ผ่านมา 3-4 วันที่ผ่านมา โอเคเดี๋ยวป้าไปซี่หาที่นั่งก่อน จะนั่งตรงไหนดีอะเอาตรงนี้ดีกว่า เอาตรงนี้ดีกว่าเนาะโต๊ะสูงดี นะคะ โอเคนั่งตรงนี้ดีกว่าค่ะ ก่อนนี้ค่ะวิวตอน บ่ายๆมาเย็นๆนะคะพระอาทิตย์ก็กำลังจะเริ่มตกดินมันสวยนะคะแฟนทางบ้านพูดถึงที่โรงแรมเนี้ยเขาสวยนะ มันก็สวยเกือบทุกที่นะคะแถวนี้ค่ะ ป้าเพชซี่ว่ามันสวยเกือบทุกที่นะ เพียงแต่ตรงนี้เขาไม่ลงเขาไม่มีแบบว่าลงไปในหาดโดยตรงนะคะ เพราะว่ามันเป็นหาดตรงนี้เนาะเขาทำนะคะแล้วก็มันก็จะเป็นบันไดลงไปเลยมันก็จะเป็นหินอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะไม่ค่อยเป็นหาดเลยนะคะ โอเคแล้วกลับมาคุยกันนะคะแฟนทางบ้าน เพราะว่าป้าเพชซี่ไม่แน่ใจว่ามานั่งตรงนี้จะเห็นวิวไหมไม่ค่อยเห็นเนาะเดี๋ยวจะให้ดูวิวดีกว่าดูวิวทะเลดีกว่านะคะ ดีกว่าไม่เห็นแต่หน้าป้าเนาะโอเคแป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่ง คือข้างหลังเนี่ยก็เป็นบาร์ค่ะก็มีอาหารมีอะไรสั่งมากินได้นะคะแล้วแดดมันส่องตาป้าเพชซี่ด้วยค่ะเดี๋ยวป้าเพชซี่เปลี่ยนมุมดีกว่าเปลี่ยนมุมนั่งค่ะ โอเค เปลี่ยน แฟนทางบ้านจะได้เห็นพระอาทิตย์ด้วยค่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะส่องตาแฟนทางบ้านหรือเปล่านะคะ อ๋อโอเคนี้ดีกว่านะคะเนาะ โอเคจะได้เห็นวิว โอเคเอาตรงนี้ดีกว่า perfect แล้วนะคะ ก็นั่นแหละค่ะที่ป้าเพชซี่ไปรีวิวแล้วก็ไปเจอลุงคริสเดี๋ยวป้าจะแปะลิงก์ไว้ข้างบนนะคะแฟนทางบ้านก็ไปกดดูได้นะคะลิงก์นั้นจะเห็นน้องคนขายอยู่นะคะนี่ค่ะ คือ พี่คนนั้นเขาก็ไม่เอาเลขที่เนี่ย คือเลขเนี้ย <coughs> 23ค่ะ ถูก3ใบเลย ก็โชคดีเลยค่ะมาเที่ยวก็แล้วมันเป็นใบสุดท้ายด้วยคือเหลือเลือกพูดง่ายๆนะคะ คืออีกตัวป้าพี่ซื้อตรงนี้ตรวจไปแล้วนะคะไม่โดนนะคะ077นะคะ และพี่อีกคนก็น่าจะเอา74นะคะ มาลงท้ายด้วย74นะคะ ทีนี้มันเหลืออยู่ใบเดียวและข้างในป้าพี่ซี่บอกว่าถ้าเกิด อี23เนี่ยถ้าเขาไม่เอาเอาเลยนะ ในความรู้สึกเพราะอย่าลืมนะคะ3ใบน้องเขาขาย400นะคะน้องเขาขาย400ก็เลย ทีนี้ก็แต่ข้างในเราอะให้เชื่อ sense ข้างในเราบอกว่า ถ้าเกิดเขาเหลือถ้าผู้หญิงคนนั้นไม่เอา พี่คนนั้นต้องเรียกพี่เพราะว่าเขา50กว่าแล้วนะ ถ้าพี่คนนั้นเขาไม่เอาสองสาม เราต้องเอาในความรู้สึกข้างใน แล้วเขาก็ไม่เอาเราก็เลยเอา แล้วก็โดนค่ะสามใบเลยสองสามเขาโชคดีเลยแล้วเป็นใบสุดท้ายแล้วน้องก็เห็นไหมคะในคลิปนั้นน่ะนะคะไปดูนะคะหรือว่าป้าเพชซี่จะแปะท้ายคลิปนี้ให้เลยนะคะ เพราะว่าจะมาสั้นๆก็คือโชคดีค่ะมาเที่ยวแล้วก็ อุ้ยนี่ก็สามใบก็6,000อยู่นะหากค่าซื้อไปมันสองชุดเนาะซื้อไป800นะคะ ถ้าเกิดอันนี้5,000หักไป1 บาท 1%หรือ2%มันก็จะได้กำไรอยู่เกือบเกือบ5,000นะ เพราะว่าอย่าลืมนะคะใบหนึ่งมัน2,000เนาะ ก็หักค่าซื้อด้วยหักค่าอะไรด้วยเบ็ดเสร็จก็น่าจะได้อยู่5,000โอ้โห5,000นะคะ ยังไม่ได้กินล็อบสเตอร์เลยค่ะ ก็พอดีได้ค่าล็อบสเตอร์แหละ เดี๋ยวก็จะ ก็พอดีมาเอาให้ทอมดูอยู่ ทอมก็บอกว่า อุ้ย เลข เออเลขดีนะพอพี่ซีก็เล่าให้ลุงคริสฟังวันที่เราไปดู ไปกินอาหารเย็นเนี่ยเราไปดูไฟกันนะคะ ก็บอกว่าคือก่อนเขาเดินทางนะคะ ก็บอกว่า เออ แบบ เลขอันเนี้ย สวยแล้วก็ได้มาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถูกเฉยเลยสามใบด้วยค่ะแฟนทางบ้าน เออ ได้ค่าล็อบสเตอร์แล้วค่ะยังไม่ได้กินเลยปีเนี้ย ก็นั่นแหละค่ะมารีวิวบรรยากาศให้ดูด้วยค่ะมีลุงคริสอาบน้ำอยู่ค่ะ เราจะไปหาข้าวกินกันค่ะ เราก็ไปกันสองคนนี่แหละค่ะ แล้วก็เราอยากจะไปดูหิ่งห้อยค่ะ มันมีร้าน <coughs> อายาลาค่ะ แต่คุณต้องจองเขาป้าพิซี่ก็เลยโทรไปจอง แล้วก็จองที่นั่งด้วย แล้วก็บอกเขาว่าเราต้องการกินข้าวเสร็จเราอยากไปดูหิ่งห้อย หิ่งห้อยเขาจะมีเรือมารับเราไปดูหิ่งห้อย เดี๋ยวต่อก็เป็นคลิปต่อจากคลิปนี้นะคะ อาจจะเย็นๆนะคะ เดี๋ยวป้าพิซี่ลงให้ดูนะคะ แฟนทางบ้าน เป็นร้านอาหารที่เขาบอกว่า อาหารอร่อย แล้วคนชอบไปจัดงานเลี้ยงกัน แล้วก็มีบริการพาไปดูหิ่งห้อยด้วยป้าเพรชชี่ก็จะพาไปรีวิว เพื่ออะไรเพื่อเวลาแฟนทางบ้านมาแฟนทางบ้านก็จะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาหรือไปเข้าร้านแบบ บางทีร้านที่ป้าเพรชชี่กับลุงคริสไป คือเราไปเสียตังค์มาแล้ว เราไป survey ให้คุณดูแล้ว คุณจะได้แบบ พูดง่ายๆตามรอยเราไปแล้วแบบว่าอาจจะทำให้ถูกใจหรือไม่ถูกใจไม่ถูกใจแฟนทางบ้านก็ไปร้านใหม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ทีเนี้ยเราดูไปเราก็แบ่งปันเนาะแบ่งปันเพราะยังไงเรามาแล้วเราไปเสียตังค์กินแล้วเราก็อยากให้แฟนทางบ้านได้รู้ว่าเออร้านนี้เป็นแบบนี้หน้าตาอาหารแบบนี้นะ บางร้านก็ให้น้อยบางร้านก็ให้เยอะนะ และบรรยากาศก็เป็นแบบนี้นะ และร้านนี้บริการแบบนี้นะเขามีบริการอย่างเงี้ยเหมือนอายาลาเนี่ยร้านที่เรากำลังจะไปกันเย็นนี้นะคะกับลุงคริสเนี่ยเขามีบริการพาไปดูหิ่งห้อยด้วยนะคะ เดี๋ยวก็เอาไว้เจอกันคลิป ต่อจากคลิปนี้นะคะ อาจจะเย็นๆหรือว่าพี่ซี่ลงให้ดูนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ดีใจไปกับป้าด้วยนะคะ จะได้ค่า เดี๋ยวจะมันไม่มีค่ะร้านอาหารแถวเนี้ยจะไม่ค่อยมีเป็น lobster ถ้าจะกิน lobster ต้องไปแถวบางเบ้า หรือไม่เขาบอกว่าต้องไปจีคือสลักเพชรสลักเพชรมันอยู่อีกฝั่งหนึ่งลุงคิดไม่ขับลุงคิดบอกว่าเอาไว้คราวหน้าละกันคราวนี้ไม่เอานะคะคราวนี้ไม่เอาเดี๋ยวก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเจอเอาไว้เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ bye Hi ซิซิลี่ ลุงคิดยังไม่รู้ว่าป้าเพชชี่ถูกหวยนะคะ I win lottery อ่ะ
<laughs> Really?
ใช่ I win lottery you remember ที่ I go alone อ่ะ
How much?
Three ticket เลย
Three.
ใช่สามใบเลยอ่ะ
Three ticket, this one.
ใช่
Oh.
23 one ticket 2,000 บาท
So you mean 6,000 baht?
ใช่ for the lobster I want to eat lobster <laughs> โอเคได้ค่า lobster ละ <laughs> ดีใจ for me หน่อยสิ เย้ You thank you thank you Cecily.